สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาจ้ามาเข้าครัวกับสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูผัดง่ายๆเลย ผัดผักกาดขาวใส่ เห็ดเข็มทองนะคะ นี่เลยก็จะมีกะหล่ำปีปนลงไปด้วยนะคะ ก็เป็นผักพื้นบ้านผักอร่อยๆจ้า วันนี้ก็จะผัดใส่ หมูแล้วก็เต้าหู้นะคะ มีกระเทียมสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่จ้า ผัดผักพื้นบ้านง่ายๆไปกันเลยจ้า ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เมนูผัดนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำกินง่ายๆนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย โดยเฉพาะผัด ผักกาดขาวนะคะ เจียวกระเทียมก่อนเลยจ้า เจียวกระเทียมให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หมูลงไปนะคะ เมนูผัดทุกครั้งนะคะ เราก็จะต้องมีกระเทียมเจียวจ้า ใส่หมูลงไปเลยนะคะ หมูอันนี้ก็เป็นหมูที่ เหลือจากการย่างนะคะ นี่จ้า ไม่เน้นหมูนะคะ เน้นผัก นี่จ้า เราก็ ผัดรวมกันไปเลยนะคะ กับเต้าหู้นะคะ วันนี้ก็ผัดผักที่เหลือจากการทำกิน หมูกระทะนะคะ ผักเหลือเยอะเลย ก็นำมาผัดนะคะ เทศกาลปีใหม่ผ่านไปแล้วก็เข้าสู่ โหมดปกติ ก็คือทำคลิปทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะ นี่จ้า ใส่ผักลงไปเลยจ้า มีเห็ดเข็มทองด้วยนะคะ วันนี้ ผัดรวมกันไปเลยจ้า มีทั้งผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปีป่นนะคะ นี่ผัดเลย เห็ดไม่ได้หั่นเลยนะคะ ใส่ลงไปทั้ง ช่อเลยนะคะ สำหรับเห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนี้ย่างจะอร่อยนะคะ เมนูพื้นบ้าน เมนูง่ายๆนะคะ ผัดผักกินดีมีประโยชน์ด้วย กินผักเยอะๆ ร่างกายจะได้แข็งแรง ใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยจ้า ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันหอย เหยาะๆลงไปเลยจ้า ไม่ได้ตวงนะคะ กะกะเอา ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ นี่จ้า เราก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เมนูผัดผักใส่หมู นี่จ้า ผัก ผัดกรอบๆจะอร่อยมากเลยนะคะสำหรับผักกาดขาว เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ให้ผักสุกนิดนึง นี่ กลิ่นหอมมากเลย น่ากินด้วยนะคะ ช่วงปีใหม่ก็ทำหมูย่างกินกัน ต้มก๋วยเตี๋ยว ต้มก๋วยจั๊บนะคะ ปีใหม่ผ่านไปแล้วนะคะ ปีเก่านะคะ <laughs> ปีเก่าผ่านไปแล้วนะคะ ขึ้นสู่ปีใหม่ ก็ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงจะสนุก กับการเฉลิมฉลองปีใหม่กันนะคะ ก็เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย นะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ นี่จ้า ก็ เสร็จแล้วนะคะสำหรับ ผัดผักกาดขาวใส่หมูนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลย ชิมเลยนะคะ ถ้าเราผัดบ่อยๆ ผัดประจำ เราก็จะรู้นะคะว่าใส่เครื่องปรุงแค่ไหน ประมาณไหนโดยที่ เราไม่ต้องตวงนะคะ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดขาวกรอบๆ เติมน้ำปลาลงไปนิดนึง นี่ค่ะ ผัดผักง่ายๆเลยเมนู อร่อยๆนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตักใส่จานกันเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟ มื้ออร่อยๆ นี่จ้า เตรียมจานสวยงาม ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กินร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆก็ชวนมากินด้วยกันนะคะ มีเห็ดเข็มทองด้วยนะคะ ผัดรวมลงไปเลย นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ อร่อยๆจ้า ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ นี่จ้า เมนูหน้านะคะ จะมีอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ